คุณประเทือง สีโส ประธานศูนย์เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ เดิมทำนาปลูกข้าวเป็นหลัก ซึ่งทำให้มีรายได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง ทำให้เกิดแนวคิดทำอย่างไรจะมีรายได้ตลอดทั้งปี จึงเริ่มมีการศึกษาข้อมูล ศึกษาดูงานจากศูนย์ต้นแบบ และขอคำแนะนำจากหน่วยงานต่างๆ และเริ่มทำการเกษตรแบบไร่นาสวนผสมบนพื้นที่ 15 ไร่
สวัสดีครับ กับผมนายประเทือง สีโสนะครับ อยู่บ้านนายม ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ กับผมกิจกรรมกับเป็นศูนย์ สปก. ก็เป็นไร่นาสวนผสมนะครับ เฮ็ดเกษตรนะครับ หลายๆ อย่างนะครับ เป็นศูนย์เครือข่ายศูนย์ สปก. เริ่มมาแต่ปี 47 นะครับ 47 48 เริ่มมานะครับ เฮ็ดมาเรื่อยๆ ก็เก็บประสบการณ์หลายหม่องนะครับ ไปเบิ่งงาน ไปเบิ่งหม่องเพิ่นประสำเร็จมาแล้ว ก็มาเฮ็ดปรับปรุงในศูนย์เจ้าของนะครับ มาเฮ็ดก็หลายๆ อย่าง กิจกรรมบ่ว่าจะเป็นด้านประมง ด้านปศุสัตว์นะครับ ด้านเกษตรนะครับ เฮ็ดนา เฮ็ดอันนี้เฮาก็เฮ็ดมาเบิดซุอย่างนะครับ ในส่วนประมงนะครับ ก็มีหน่วยงานนะครับมาซอยนะครับ ด้วยปศุสัตว์ก็มีทั้งกรมปศุสัตว์นะครับ มาให้ความรู้เป็นหลายๆ นะครับ กระทรวงเพิ่นสิมาเฮ็ดซอยมาหัดมา ฝึกมา ให้ความรู้นะครับแล้วมาสนับสนุนนะครับทางด้านเกษตรเพิ่นก็ช่วย นะครับหลายๆอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นโครงการ หมากม่วงน้ำดอกไม้นะครับก็เฮ็ดนะครับ ในส่วนไม้ผลนะครับกับมีหลายหลายอย่างนะครับ มีบักพร้าวมีบักม่วงนะครับ แบบไอ้สีดานะครับกล้วยนะครับเป็นผลไม้ที่เรา กินใน ชนบทของเรานะครับ ในพื้นที่ของเรามีนะครับ
คุณประเทือง สีโสเล่าว่า การทำกิจกรรมต่างๆ ภายในฟาร์ม มีแรงงาน2คนกับภรรยา เน้นให้มีกิจกรรมที่หลากหลาย เกื้อกูลกัน และกระบวนการผลิตที่ปลอดภัย โดยมีการแบ่งพื้นที่จำนวน 15 ไร่ ออกเป็น ปลูกข้าวจำนวน 10 ไร่ ปลูกมะม่วงร่วมกับกล้วยน้ำว้า 1 ไร่ มะพร้าว 2 งาน ไผ่รวก 2 งาน คอกปศุสัตว์ 3 งาน บ่อปลา 2 ไร่ และที่อยู่อาศัย 1 งาน กิจกรรมการปลูกข้าวจำนวน 10 ไร่ ผลผลิตรวมปีละ 5,400 กิโลกรัม โดยจำหน่ายเป็นข้าวเปลือกและแปรรูปจำหน่ายในรูปแบบข้าวสาร
แพ็คถุงเองนะครับบางเขาเจ้าพี่ซื้อนะครับเขาเจ้ามาซื้อเขาเจ้าเที่ยวกับเขาขายทั้งไร่ทั้งอันนี้ นะครับเขาก็ส่งให้เขาเจ้าเที่ยวกับไปบ้านน้ำร้านค้าน้ำหมู่บ้าน หรือพี่น้องสีไปต้อน แนวใดว่านี่คืออาหารหมูนี่ครับก็พอดีให้อาหารหมูแม่พันธุ์นะครับ เป็นห้ำนี่นะครับ เป็นห้ำอันนี้ เขาก็เอา ไปไว้ได้ให้หมูยามมื้อแลงยามมื้อเช้านะครับพอได้ผสมกับหัวอาหารนี่ที่เขาซื้อเขาบ่ได้ซื้อเขาเบิดซุบาทนะ
กิจกรรมด้านปศุสัตว์ได้แก่ เลี้ยงโคจำนวน 5 ตัว เลี้ยงสุกรแม่พันธุ์ 2 ตัว และสุกรขุนจำนวน
มาว่าเพิ่นเซาเลี้ยงเลยเอามาบ้านเป็นขายถุง
10 ตัว
ตัวนี้มันเป็นลูกหมูเจ้าของ อันนี้ก็ได้มาได้13ตัว ก็ได้สองนี่มือสองครับแต่ว่าบ่ได้
เลี้ยงไก่ไข่จำนวน 10 ตัว
สองตัว
เลี้ยงหมูป่าจำนวน 2 ตัวกิจกรรมด้านประมงจำนวน
มันมาออกลูกผมสามตัวผมขายไปสองตัวเหลือแม่นี่ ว่าสิเฮ็ดคอกมัน
4 บ่อได้แก่
ต่อนี่ครับ
ปลาดุก ปลาตะเพียน ปลานิล และปลาธรรมชาติ กิจกรรมปลูกมะม่วงร่วมกับกล้วยน้ำว้าจำนวน 1 ไร่ และกิจกรรมเลี้ยงกบจำนวน 1 กระชัง คุณประเทือง สีโส ได้มีการจัดทำบัญชีครัวเรือนเป็นประจำ ทำให้ทราบรายได้ของแต่ละกิจกรรมภายในฟาร์ม รายได้รายวันได้แก่ ไข่ไก่ พืชผักสวนครัว รายได้รายเดือนได้แก่สุกร กล้วย มะพร้าว และรายได้รายปีได้แก่ ข้าว โค มะม่วง และหน่อไม้ ปัจจุบันเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรของคุณประเทือง สีโส เป็นแหล่งเรียนรู้และให้คำแนะนำด้านเศรษฐกิจพอเพียง ไร่นาสวนผสม ในเขตพื้นที่ตำบลนายม และพื้นที่ใกล้เคียง ให้กับบุคคลที่สนใจ เพื่อที่จะสามารถนำไปปรับใช้หรือปฏิบัติตามได้
นะครับ วิสัยทัศน์คิดไว้นะครับ ก็คือเกษตรก้าวหน้า การศึกษาก้าวไกล สุขภาพปลอดภัย บ้านเราน่าอยู่นะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งแหละก็คือคติประจำใจก็อดทนขยันประหยัดซื่อสัตย์และมีคุณธรรมนะครับ คันเฮาเฮ็ดเกษตรต้องมีคุณธรรมนำอยู่ตัวเป็นหลักนะครับ